อ่ะมาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับมาดูกันครับวันนี้ทุนประมาณ สี่ร้อย ครับกับ Candy Bonanza ครับผมเริ่มจาก bet ห้าบาทไปเลยนะ เออมาดูกันครับวันนี้ว่าเราจะฟาดกำไรจาก Candy Bonanza ได้หรือเปล่าครับ อืม วันนี้คิดว่าจะเอากำไรสักกี่เท่าดีครับทุนสี่ร้อย จริงๆกำไรเท่าหนึ่งก็ได้แล้วนะผมว่านะ โอ้โหไม่ได้เว้ยเฮ้ยยังไม่มาเว้ย free spin โอ้ โอเคโอ้การจ่ายดีอยู่นะ การจ่ายดีอยู่นะ ขยับมาที่ bet สิบแล้วนะครับ ฟาดกำไรน้อยๆแต่ได้ชัวร์ จะได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันไปเทอร์โบไปครับ เออจะเข้าหรือเปล่าอุ้ยนิดเดียว วันนี้ พี จี แข็งหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เท่าที่ดูก็ไม่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันแข็งนะ ก็ไม่ได้มองว่า พี จี แข็งนะครับเพราะว่าการจ่ายก็ถือว่า ก็โอเคอยู่นะไม่ได้เลวร้ายนะ เออ เฮ้ย นิดเดียว นิดเดียว ยังไงเอ่ย เฮ้ย อุ้ย แหมเกือบอีกแล้วนะที่แบบแลบไปแลบมานะ แลบไปแลบมานะ โอ้ เห็นไหมการจ่ายก็ดีอยู่นะ ไม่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 ได้แย่นะ เออ ดูดิ ทุนเรามาสี่ร้อยนะ เบ็ดสิบก็ ตอนนี้ ก็เพิ่งโดนไปแค่ไม่ถึงร้อยเอง การจ่ายค่อนข้างดีเลยนะวันนี้นะ อืม ตอนนี้ก็เหลือแค่ลุ้น free spin แล้วครับว่าจะเข้าเมื่อไหร่ อุ้ย มาแล้ว มาแล้วครับทุกคน เออ เสียไปแค่ประมาณร้อยเดียวแลก free spin ครับ ไม่แน่นะ ถ้าเกิดว่ารอบนี้มันจ่ายเกินหนึ่งเท่าของทุนผมอาจจะหยุดก็ได้นะ เพราะว่าวันนี้เรากะมาฟาดกำไรเบาๆครับ ไม่ได้เอาเยอะนะ เออ ถ้าเล่นแบบไม่โลภที่ผมบอกเลยว่าไม่มีขาดทุนแน่นอนครับ จัดแบบไม่โลภนี่ไม่มีขาดทุนแน่นอน ทุนสี่ร้อยกำไรก็ประมาณสี่ห้าร้อยก็พอแล้ว ไม่ต้องเอาเยอะ เห็นไหม โอเค ตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วนะ อีกนิดนึงก็กำไรเกิน เอ้ย จะได้หรือเปล่าวะ จะได้หรือเปล่า จะได้หรือเปล่า โอเค สวย สวยครับพี่ สวยครับพี่ โอ้โห อย่างนี้ โอเคครับ แบบนี้หยุดได้เลยนะ กำไรเกินมาแล้วครับผม โอเค อ่ะ สวยงามครับ กำไรทุนเรามา สี่ร้อยห้า บาทนะครับ ตอนนี้เราได้กำไรมาแล้ว เออ ก็เอาเป็นว่าผมหยุดอยู่แค่นี้แล้วกันนะ กำไรเราไม่เอาเยอะแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Jack แฮมเมอร์ ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความสนุกไปไม่มากก็น้อยนะครับผม และยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ